รถยนต์บอใบไม้คอควาย 4778 นะครับเคลื่อนรถของท่านด่วนนะครับเด้อ รถยนต์บอใบไม้คอควาย 4778 นะครับเคลื่อนรถของท่านด่วนนะครับ ละอยู่ บนเขา กับนางนอง เขาปิดทองกันตอนบ่าย นั่งปิดทองร้อยพระบาทผู้อาย เขาคิดจะกูดนั่งคู่กันเน พิสูจน์ใจ เด้อมือนั้น เขายกพระอยู่บนเขา ยกท่วมหัว สองคนเฮา โอ้ย ต้องหักกันแน่ เด้อจริงแท้ ลงจากเขา บ่เคยแวะ บ่เคยเลี้ยว มีใจเดียวคือแก้มอ่อน ละคงบ่โดน พี่สิขอน้องสอน ให้รอทา พี่แม่คำ หวังนอนนำนอนนำ โอ้ยโอ้โอ้ ยเด้อแฟน เอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่บนเขาเฮาสัญญา รวมปราถนาเขาคิดจะกูดที่สูงชันเที่ยวขี้จะกูดขึ้นไปพิสูจน์ใจกันขึ้นเขาสูงชันน้องกอดคออายบนดอยเหงื่อหำซึมย้อยน้องอย่างเช็ดไอสุดตา บอกกับน้องอยู่บน ดอยยกพระองค์น้อยเสียงเสตีคู่กับนางปิดทองก้มกราบที่รอยพระบาทกับเอวบางไอหอมแก้มนางอยู่ที่บนดอยพิสูจน์ใจไอ้บอหักไผ่หักน้องคนเดียวหักแน่นอน ไทยย้อนย้อนไทยย้อนย้อนก่อนคือเขายังซื่อ ยังซื้อปลายฮือจะได้บ่เฮานั่งกินแต่หกไม้ หกไม้คนมาเที่ยวได้นั่งมองคิวกองกองคิวกองกองกินปลาหมึกละส่วนตองส่วนตองซื้อเพชรกองไปหลายคู่ไปปิดท้องกับยอดสู้ ยอดสู้ที่รอยพระบาทพวงงา จากวันนั้นไอ้บอกเคยลืมไม่ดอกเออพูดเปิดเผยว่าลืมสัญญาอยู่บนเขา ย่านแต่น้องเยาสิลืมสัญญาคนจริงใจ ลงจากเขาคิดจะกูดไม่ลืมคำพูดจะไปขอแต่งเอาไว้ไว้ สองเฮาพิสูจน์ที่คิดจะกูดแล้วไงบ่โทรหาซ้ำไว้ก็ย้อนมือถือไม่สบายบ่ได้ส่งไลน์ก็ย้อนมือถือบ่มีแฮ ส่งมอบข้อมูลความสื่อกับสุกัญญา ยอดนภากันแล้วกันนะครับสาวจ่าหญิงครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ พี่หักน้องตั้งแต่โดนนานตั้งแต่น้องหานยังบ่ทันโล มาสร้างเบาเอาสัญญามาคบ มาสร้างเบาเอาสัญญามาคบตั้งแต่ตาทันลมยังบ่ทันก่อมาแท้นอ มาแท้นอ หัวใจน้องมีสี่ห้องให้พี่เขาจองอยู่ห้องเดียวพอ คันบ่เอายาเมาคือหมากสมหอ คันบ่เอายาเมาคือหมากสมหอบ่มีเสื้อตาถอยกินได้กับบ่บ้า ก็ได้นางหนาเพเลแท้ พี่หักน้องย้อนบุญบ่เที่ยงมาคู่เลยว่าเสียงเป็นเบาข้างบ้านพี่อย่าช่องน้องบ่สูงคือต้นตาล พี่อย่าช่องน้องบ่สูงคือต้นตาลน้องคอยท่าดนนานกันสาลายเด้อได้เด้อได้ เด้อ น้องเอาพี่ตั้งแต่โดนนานตั้งแต่ผู้ข นยังเป็นปีศาจ น้องฮักพี่นะอีหลีไลลายน้องฮักพี่นะอีหลีไลลายตั้งแต่ว่านิยายหาแดงนางอายหาแดงเสียน้องนางอาย โอ้ยผู้สาวสำหน่อยมาตาใส่มาเป็นตาหักแท้สัจจายิงมาเมาพื้นพื้นหินนับหมื่นลองน้ำกะบ่ไหล อัศจาที่ชายมีเป็นจังได อัศจาที่ชายมีเป็นจังไดให้มาสร้างสิหูใจอายสิสองเฮ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อแม่เด้อ หัวใจน้องมีสี่ห้อง ให้พี่เข้าจองอยู่ห้องเดียวก่อน ขันบ่เอาอย่าเมาคือหมากสุกหมอ ขันบ่เอาอย่าเมาคือหมากสุกหมอเออผู้รูปหล่อๆงอน้องพันแห่งลา ผู้สาวมาตะไก่อุ้ยผู้สาวซ้ำหน่อยมาตะใสมาปากแดงจอยไวแท้ อุ้ยบ่ต้องท่าลิกติกยากปากแม่แดงเลยว่าสันว่า <laughs> ผู้สาวซ้ำหน่อย มาเป็ดตาหักแท้ ฮะ โอ้ยอีแม่เฮาฟ้อนต่ออายุฟ้อนให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะแม่เนาะเป็นโฮมโพโฮมไส้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่น้ำลูกน้ำเต่าเป็นโฮมโพโฮมไส้ให้ลูกให้เต้าพละจัก160 70 ปีเพิ่นเด้อแม่เด้อสาธุ <laughs> เอ้ยอ่อนซ่อนหลาย ค่ะพี่น้องเสือๆให้คุณแม่ของเฮาเจ้าบาทนี่สมาดีแท้พี่น้องเฮา แหกหมานหนาหานไม่แต่ผู้เบาซ้ำหน่อยผู้สาวซ้ำหน่อย <laughs> ข้างบ่ำแขวบ่มีแสดงอันนางสักกันเด้อ คุณแม่ซื้อหยังนอ โอ้ยอีแม่ล่ะกิตติรัตนครกุลปุ้ยนามสกุลจะได้สมามวนแท้อันมีลูกไส้บ่ยาล่ะ ตี ให้สุกัญญาขอสมัครเป็นลูกไผ่ในเด้อนามสกุลขึ้นใหญ่ขึ้นยาวแท้สะดะ <laughs> นามสกุลผู้ดีค่ะขอกราบขอบพระคุณเสียงตบมือคือเสียงสวรรค์สิ่งสำคัญคือกำลังใจมื่อนี้สุกัญญา ยอดนภาพร้อมด้วยคุณสมบรูณ์ ปากไฟซึ่งเดินทางมาจากเมืองมหาสารคามขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพและที่สำคัญขอกราบขอบพระคุณผู้นำของเฮาบ่ว่าจะเป็นว่าที่สสนะคะที่ขึ้นมาเปิดงานท่านกำนันท่านผู้ใหญ่ ฝ่ายปกครองทุกๆท่านที่นางเป็นแรงเชียร์แรงใจสุกัญญาใส่เนาะผู้ใดเนาะท่านว่าที่สสนี่นะไม่อยากจับมือจักบาทแท้ <laughs> ค่ะขอกราบขอบพระคุณนะคะจากไหนกับเป็นแรงเชียร์แรงใจแก่ทีมงานสุกัญญา ยอดนภาสมบรูณ์ ปากไฟในคืนนี้นี่เด้อท่านเด้ออย่าเป่าเมียบ้านเนาะ แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณมินหมอแค้นไปแป้นหมอลำทุกๆท่านที่มาเป็นแรงเชียร์แรงใจแก่หมอลำทั้งสองในคืนนี้จังไดกะขอกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณขอบคุณนะครับสำหรับเสียงปรบมือของพี่ของน้องเฮานะครับดังสนั่นหวั่นไหวเป็นกำลังอกกำลังใจให้หมอหลอกหมอลำครับคุณแม่นะครับขอบคุณขอบคุณไอ้ไส้ยิ่งขอบคุณพี่น้องจากทางนะครับน้องกระทุ่มนำมาเป็นกำลังอกกำลังใจนะครับผมขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับจากหลายหม่องหลายบอนขอบคุณพี่กิ๊กด้วยนะครับวันนี้พาทีมงานคนสวยสาวๆสวยๆหนุ่มๆหล่อๆมาเป็นกำลังใจให้สมบรูณ์ ปากไฟพร้อมทั้งสุกัญญา ยอดนภานะครับผมเอามื่อนี้แก้โตไหมเนาะพี่กิ๊กเนาะสมบูรณ์กับสุกัญญาเนาะ มาพอกันเธอแรกกันล่ำตั้งแต่ใส่ตั้งแต่กองท้อมมาสันมา <laughs> เอาแต่ประดักอยู่น้ำนองน้ำนงจนเราเลิกเวลาแล้วนะครับขอบคุณขอบคุณหลายๆกันแล้วกันเนาะวันนี้ม่วนซื่นหัวแซวกันอย่างเดียวนะครับวันนี้แต่ว่ายกแหลกแข่งมันนี่ให้ใบอ้อยยกคู่สะกอนเหตุตามหีดขีดตามคล้องและเลิกหาคุณครูบาอาจารย์ประบนประสิทธิ์ประสาทพรในสะกอนเนาะคุณแม่เนาะ บางส่งก็สีเตรียมโต๊ะคากิดอกพิกีเข้านะครับเครื่องดื่มหนาเวทีเต็มเปี่ยมเลยปิดถนนเลยตอนนี้เนาะปิดถนนเลี่ยงกันเลยตัวเฮ้ามาเนี่ย โอละนอ เอาละฮานีแล้วจะว่ากูกูสันโทว่าโกนางกามโนกัสโปโคตโมสีเอสีสีอาริยเมตโย แล้วจังว่าคุณเด้คุณคุณบิดอนมารดาคุณโคบาอาจารย์ตังโกสินคุณท่าน จงมาโปกมาบังจงมากัง มันเดียม หมอลำ ไว้ โอ ละนอ นวลเอ๋ย อาลาฮานีขาจากโนมือนมถนอมก่อนก่อยกาวลามาสู้จองนาวสู้ขาโปเซลัม สารลาจูเดอขอให้ได้ถูกกำใดถูกกำไปน้ำลำเล่นเหลียวเปียวปานลมเลือนไหลยาค่าขางยามกาบังเกณฑ์ป่อนโซนดีคนมาคุณนันเดียคุณนันคุณอีสวนเจ้าลาให้มากุ้งเลื่อมบังก็ลาให้ได้แม่นถูกสัญญาแปรปันแนวไหนคุณมาไต่อาทาสามยาสุไลปกป้องสมองของข้าปัญญาดีสีแจงยามเดือพอยามเดือเมยาพวกข้าแสดงให้เป็นคือของนอกปะลองใบยาได้หนีกำไปนี่กำไปนี่ไปคนแห่งอามปูคนวายโยเตโชมลมไปนำเจอในมนมากำ มาคำไปอาคมข่าวสิใสยามนั้นเดียยามนั้นเดียยามสีไข่ขับเจหาเสียงอาจนดังฝนกับนั้นเหลวกระทั่งองค์เอกต้องไปตัดต้องธรรมขันอรหันสัมมาโพปทานมันเตา มันเต่าขอให้ปัญญาเข้าไปในพุงเด่นดังสารลาจูเดพุทธธรรมสูงแม่นลาวมุนาในมาปองอยู่นำได้ทุกกรรมได้ทุกกรรมไปทุกสำคำจากคนเมธามันดาผู้เป็นตนมเลียงมาเฮียงมาคุมให้มาคุมจันเนคุณนันเดียคุณนันเดียคนพ่อเมลาพี่น้องให้มาปองยานนี้คุณนี่ภาษีแม่นไตรแก้วแนวดีสี่ซองมาสลองเลี่ยมคุมบ่คุมใบหูสุทางยานันเดยานนันเดจะได้มีปองคางปองคางข้าปองให้มันเปลี่ยนมาสู่หมอเกียนเป่าดีเดินเจ้าสิพาเจ้าเขาเสเดินดงชมป่าพาเจ้าเขาเสเดินดงชมป่าหมอแคนเดยแคนเดยข้าเจ้ายานสาเสบังอย่างอย่างเดินบ้านก็แล้วยังมาเดินอย่างสองคนบ้านเลี้ยวยังก็เดินอย่างสองคนเนี่ยตานอนเป็นผักกระบอนทางประเดินใหญ่ไปกับอายใส่หมอแคนเดินอย่างเสียฟ้าสมนกตั้งอยู่ในดาวดันโดง อาลาฮานี่จะมาฟังเนื้อเจ้าคุณปอสตาเมื่อได้เพิ่นไปหามาซอยงานเจ้าภาพ วันละนี้ผมสมบูรณ์ขอกราบละหมู่เพิ่นทำบุญผู้ละเพิ่นมีสกุลไปสมตาสมหน้าสมกับคำคนบาเราใจกวงใจขวงละปะคนทั้งปวง ทั้งปวงกมาปังเน่นอังนะพานันเลวะพานันเลวพากะลูกันลังละมากินมาทันฟังความเบาฟังความเบาเปิ้นละกะบานหมอลำมันหวดเปิ้นบ่เขียวบ่ขอดมาคำมาเป็นพอมาลำมันเห็นบ่ดำข้าวดำข้าวพวกหมอลำก็ดีใจยาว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 ว่าเจ้าภาพเตียนหลายบ่ละบายิ่งเลื่อนใช้ก็ดีหมดทั้งสิ้นเส้นของกินเปิ้นกะหาดมันในกระปูป่าสิ้นตอนละกันรับตอนก็ดีได้สุนนั้นบ้านอื่นนั้นบ้านอื่นนั้นบ่เคยผ่านมันหลายพ่อเด้อพ่อพ่อเด้อแม่พ่อมาลำมาถึงกระดาน้ำมาทางปองเจ้ามาใหญ่เลยหน่อยเสียงแซงปอยดาบ้านจังสันบ้านจังสันบ่ได้ผ่านการศึกษาโรงเรียนบ่ได้เข้าบ่ครูเจ้าบ่ได้สอนหมอลำเมาหอนหอนหมอลำเมาหอนหอนเข้ากะบ่ทันกินน้ำลำบ่ทันลงคอสองซอมันเดินบอกว่าลำลำเถินลำลำเถินเฮ็ดอย่างจนแน่เอามาลำทำแม่ใช่แปลงไม่เฮ็ดหยังมีละแต่หายปังปังมาสมมาทำบุญบ้านของเฮาเรียนไล่กับบ่เป็นกันแนวนั้นบ่แม่นปปยอยองดีจริงจังมาไปบ้านนาเสียเบายอยองบ้านดี เหตุจังสิจะสมเพิ่นทำบุญเดยามปอมบาดประมาณลุ่นข้าบ่เอาปันนี่หมอลำขึ้นเว้นที่ละก็มีมาปอมเอาของกินโคปูมากในผู้บริพร้อมขันตอนรับรองตั้งน้ำไม่เทศถูกตอนจะสมเพิ่นทำบุญมีศาสตร์หมอนามาปูคกขันจนเกี่ยงก็เสียงคนนั้นฟังกันบ่มีนายบ้านของเฮาบ้านของเฮาได้มีการศึกษาโฟกันฟังก็เรียบร้อยพอคำเต็มมาบานยังพวกสัตว์ท่ากสิตังพวกสัตว์ท่ากสิตังเอาจ้าเต็มเป่งสิงกันไปในไล่กันในหมดทางเอาให้คนตาขาพาเริ่มน้องนางเจ้าให้เริ่มเขาแล่นนาสาธาเจ้าเบิ่นดีเฮ็ดอินลีเฮ็ดอินลีเด้อจะได้เฮ็ดเล่นสมเงินสมขายสัตว์ตาได้นาขยโยงบาดี เอานี่แหละอีเมลพนมายกนี้ยกแรกแหกหมานมานะพี่น้องยกนี้ยกแรกแหกหมานใบอ้อย่อคู่ซิดน้ำพอก้อนน้ำคู่กีกับปูต้องมีวาดปูสาดมีเหลี่ยมมีลายเพราะฉะนั้นการลองการล่ำมันนี่ก็คือกันไม่ใหญ่เปรียบเทียบกันเข้ามาเร็วให้กระยาเป้าตีนดีกระยาเป่ายองให้ฟังหูไอ้หูอันแนวว่าสิทธิ์คนคู ง กี่กระปูคนของ และถือของคนละแง่ แหบ่คือสะดุ้งกระบุงนั้นต่างกระซื้อ เราหาสมมุตินี่เพื่อละพินบางนอทั้งก่อน อย่าเป่าหล่อนนี้ทับ ลับประจานนอกกลางหัน ละคำประจันชมขอไว้สถาไทย พวกทอแก้ การทั้งศัพท์ การทั้งแปล สมลำบ่ได้รู้ เพราะว่าได้ว่าแต่ลำ